คุณมนต์คะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณกัญจนาคุณจิติมาสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ นี่วันก่อนคุณจิติมาดิฉันไม่ได้อยู่คุยกับคุณมนช่วงต้นปี มาสวัสดีปีใหม่ที่ที่ออฟฟิศโอ้โหสวยงามมาเลยค่ะ
สวยงามไม่เปลี่ยน
อืม
สวยงามแทบจะต้องเปลี่ยนพิธีกรในสตูกันเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
<laughs> ที่กรุงเทพธุรกิจอ่ะทุกคนบอกอ๋อคนนี้เหรอคุณฐิภานะคะ
เออ
เดี๋ยวหลังต้องมาออกรายการที่กรุงเทพธุรกิจทีวีบ่อยๆเอาห้าคำถามค่ะคุณมนฝากไว้
อืม ค่ะ ค่ะ
เริ่มจากคุณพีนะคะคุณพีบอกว่าไม่ทราบว่าถ้าผมจะเริ่มลงทุนเริ่มต้นลงทุนซื้อทองแบบถัวเฉลี่ยรายเดือนกับร้านทองจะ work ไหมตอนนี้เนี่ยผมมีเงินเหลือเก็บเดือนละประมาณหนึ่งหมื่นแต่กะว่าจะลงทุนในทองกับหุ้นไปพร้อมๆกันเลยช่วยแนะนำด้วยค่ะ
ค่ะมันมันว่าดีนะคะ เป็น เป็นการกระจายการลงทุน เพราะว่าทุกเดือนเนี่ยมีเดือนละประมาณหนึ่งหมื่นบาท อาจจะแบ่งสัดส่วนก็ได้นะคะ ว่าเป็นหุ้นสักกี่เปอร์เซ็นต์ก็เป็นทองคำสักกี่เปอร์เซ็นต์หรืออาจจะแบ่งครึ่งก็ได้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการเฉลี่ยต้นทุนในการที่ในการที่จะเข้ามาลงทุนด้วยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าทั้งสองเนี่ยคือก็อย่าลืมนะคะว่ามันมีความเสี่ยงเหมือนกัน เพราะว่าอย่างหุ้นเองก็ถือว่าปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างมากโอกาสที่ในการปรับตัวลดลงก็ก็ยังมีอยู่ ส่วนตัวทองคำเองปีนี้เนี่ยค่ะผลตอบแทนอาจจะไม่มากนักนะคะ เหมือนหลายๆปีที่ผ่านมาผลตอบแทนปีนี้เราคาดไว้อยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง แล้วก็ยังมีเรื่องที่ที่คุณจิติมากับคุณกัญจนาพูดตอนต้นก็คือในเรื่องของค่าเงินบาทด้วยเหมือนกัน ที่ยังเป็นปัจจัยกดดันทำให้ราคาทองคำอาจจะมีการปรับตัวลดลงบ้าง แต่โดยรวมเนี่ยค่ะคือมันก็เห็นด้วยนะคะ เกี่ยวกับการกระจายการลงทุนอย่างมีในหนึ่งหมื่นเนี่ยค่ะอาจจะแบ่งอาจจะแบ่งเป็นสองส่วนก็ได้ ส่วนหนึ่งคือเก็บเข้าไปในทองคำเดือนละ ห้าพัน แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเก็บเข้าไปในหุ้น หรืออาจจะแบ่งสามก็ได้ ก็คือเป็นออมทรัพย์ส่วนหนึ่งนะคะ ลงในพวกกองทุน แล้วก็ในหุ้นส่วนหนึ่ง แล้วก็ในทองคำส่วนหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ค่ะไม่เพราะว่าตอนนี้พอผลตอบแทนโดยรวมมันน้อยลงอ่ะเนาะคนอาจจะแบบเอ๊ะลังเลจะผสมยังไงดีจะหุ้นเท่าไหร่ทองเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณคุณมนนะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะคือ
อ่ะค่ะมาที่คุณนงนภานะคะคุณนงนภาบอกว่ามีทองที่ซื้อไว้ตอน สองหมื่นห้าพันห้าร้อย อยู่ยี่สิบบาทเป็นการลงทุนในทองคำครั้งแรกรู้สึกว่าไม่ประทับใจเลยตอนนี้ปรึกษากับสามีว่าจะขายทิ้งไปเดไปเลยดีหรือเปล่าหรือจะถือต่อไปดีคะเชิญค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เนี่ยราคาทองคำอยู่ประมาณสัก สองหมื่นสามพัน นิดๆนะคะ ซึ่งก็คือมองว่าก็ค่อนข้างจะจะจะร่วงลงมาจากต้นทุนของคุณนงนภาค่อนข้างมากทีเดียวนะคะ ดังนั้นเนี่ยคือขึ้นอยู่กับคุณนงนภาด้วยค่ะว่าสามารถถือเงินลงทุนก้อนนี้ได้นานแค่ไหน หรือว่ามองว่าเป็นการลงทุนระยะยาวซึ่งปีนี้เนี่ยราคาประมาณสักใกล้ๆ สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นหกพัน ยังยังมีโอกาสที่จะเห็นได้นะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าสามารถถือ ต่อได้ก็แนะนำว่าอาจจะอยากจะให้ถือต่อก่อนนะคะแล้วก็รอจังหวะการดีดตัวการปรับตัวขึ้นของราคาทองคำแล้วก็ค่อยไปขายอีกครั้งหนึ่งก็สามารถทำได้ค่ะ
อืม แม้แต่ก็เนาะ ทำใจลำบากพอซื้อมาตอนแพงนิดนึง
ใช่
ใช่ค่ะหรือว่าถ้า ใจร้อนอยากจะขายตอนนี้ก็แนะนำว่าอาจจะขายบางส่วนก็ได้นะคะก็ไม่จำเป็นต้องขายทั้งหมดค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ อ่ามาที่คุณอธิคมค่ะถามคุณฐิภาอันนี้ระบุเลยนะโลกนี้มีประเทศไหนบ้างที่เวลาขยับตัวขึ้นเอาเวลาขยับตัวหรือว่ามีการเคลื่อนย้ายเกี่ยวกับทอง แล้วจะทำให้มีผลกับราคาทองคำในตลาดโลกครับเพราะอะไรเชิญค่ะ
ค่ะอย่างล่าสุดเมื่อเมื่อประมาณสักเอ่อเดือนที่ผ่านมาค่ะมีข่าวเกี่ยวกับธนาคารกลางเยอรมันใช่ไหมคะที่ที่เขาถือทองเนี่ยถือว่าเป็นอันดับสองของโลกอันดับอันดับหนึ่งเนี่ยคือสหรัฐแล้วก็อันดับสองคือคือเยอรมันได้มีการย้ายทองคำนะคะที่เคยฝากไว้ที่ธนาคารกลางประเทศต่างๆอย่างเช่นเคยฝากไว้ที่สหรัฐก็ตามหรือว่าฝากไว้ที่ฝรั่งเศสก็ตามก็เริ่มมีการขนย้ายกลับเข้ามาไว้ในประเทศนะคะก็คือว่าอาจจะด้วยความเพื่อสร้างความเชื่อมั่นของประเทศเขาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ผลกลับ ค่ะ อืม
แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ก็เราก็มองว่าก็ไม่ได้ไม่ได้ส่งผลกับการปรับขึ้นลงของราคาทองคำมากนักนะคะเพราะว่าคือแค่เป็นการย้ายเคลื่อนย้ายเฉยๆแต่ว่าเรามองว่าแต่ถ้าเป็นในรูปแบบของการ เอ่อที่แต่ละประเทศมีการสะสมทองคำเพิ่มอันนั้นน่าจะส่งผลกับการเพิ่มขึ้นของราคาทองคำมากกว่าซึ่งก็อย่างที่เราเห็นในช่วงประมาณ สามสี่ ปีที่ผ่านมาธนาคารกลางเกือบทั่วโลกเลยนะคะก็เป็นในลักษณะของการทยอยสะสมทองคำสะสมซื้อขึ้นมาเรื่อยๆซึ่งก็ทำให้ในช่วงที่ผ่านมาราคาทองคำก็ปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องมาในช่วงหลายปีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากเยอรมันจีนอินเดียอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณมน
ค่ะก็มีซื้อเพิ่มนะคะแต่ว่าอย่างจีนเองเนี่ยค่ะในในรูปแบบของตัวทองคำเองยังยังไม่ได้มีประกาศออกมาในช่วง สองสาม ปีว่ามีการซื้อมาเป็นทองคำเพิ่มนะเพราะว่าคือจีนเองถือเป็นประเทศที่ทุกคนจับตามองทีเดียวเพราะว่าเงินสำรองของประเทศเนี่ยค่อนข้างมากแล้วก็สัดส่วนเนี่ยไปอยู่ในตัวค่าเงินไปอยู่ใน ยู เอส ดอลลาร์ค่อนข้างมากส่วนทองคำเนี่ยแค่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองแต่ว่าอย่างถ้าเราดูเยอรมนีเนี่ยซื้อสัดส่วนทองคำเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ของเงินทุนสำรองนะคะดังนั้นก็เลยอย่างจีนเนี่ยตอนนี้รูปแบบที่เขาเข้ามาถือก็จะเป็นในลักษณะของเหมืองทองคำมากกว่านะคะแต่ว่าถ้าจีนมีการเข้ามาสะสมเป็นในในรูปแบบของตัวทองคำมากขึ้นเราเชื่อว่าน่าจะส่งผลทำให้ราคาทองคำปรับขึ้นได้มากค่ะแต่อย่างช่วงที่ผ่านมาก็จะเป็นรัสเซียเองที่ที่
ค่ะ
ประเทศต่างๆที่คือเราจะเริ่มเห็นแนวโน้มของประเทศที่ที่กำลังพัฒนาหรือเพิ่งพัฒนาก็เริ่มถือสัดส่วนทองคำเพิ่มมากขึ้นค่ะอย่างประเทศไทยเองก็ปรับขึ้นมาในช่วงสองปีที่ผ่านมาด้วยเช่นกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ จริงๆแล้วมันน่าจะเป็นส่วนหนึ่งด้วยนะคุณมนที่ธนาคารกลางหรือว่าหลายๆประเทศมาสะสมทองคำมันก็อาจคือหลายๆคนก็มีคนพูดเยอะเนาะคุณกาญจนาใช่ไหมว่ากลัวช่วงช่วงนี้ราคาค่อนข้างจะดูทรงๆแอบทรุดๆนิดนึงอะไรเงี้ยก็กลัวว่าบางคนเริ่มมองหลุดสองหมื่นหรืออะไรเงี้ยการที่ธนาคารกลางแต่ละประเทศมาสะสมตรงนี้มันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่พยุงได้ไหมว่าราคามันน่าจะไม่ไม่ตกต่ำมากอย่างที่หลายคนกลัวเป็นไปได้ไหมคะคุณมน
อืม ค่ะ อืม อ่าอ่า
คือมันมองช่วยได้แต่ว่าถ้าเราดูสัดส่วนนะคะคือมันมองว่าสัดส่วนในในส่วนที่ธนาคารกลางมาซื้อในแต่ละปีเนี่ยค่ะถือว่าถ้าเทียบกับตลาดโลกอาจจะไม่มากนะคะเพราะว่าปีนึงนะคะฝั่งที่เป็นฝั่งซื้อของทองคำเนี่ยอยู่ สี่พัน ตันแต่ว่าอย่างถ้าเรารวม กลางทั่วโลกแต่ละปีที่เข้ามาซื้อ จะอยู่ที่ประมาณสามร้อยจนถึงสี่ร้อย สัดส่วนที่เท่าที่สูงก็น่าจะอยู่สักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ที่เข้ามาซื้อก็คือธนาคารกลางเป็นลูกค้าของกลุ่มทองคำเนี่ยค่ะประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ได้แต่ว่าส่วนใหญ่ๆที่ส่งผลกับการขึ้นลงเยอะๆตอนนี้เนี่ยมันมองว่าน่าจะเป็นในแง่ของพวกกองทุนต่างๆหรือว่านักลงทุนซึ่งตอนนี้เองก็มีสัดส่วนที่ถือเพิ่มขึ้นมาก็เกือบเกือบจะครึ่งนึงหรือว่าเกินครึ่งนึงด้วยซ้ำค่ะกลุ่มเนี่ยก็จะส่งผลค่อนข้างมากแล้วก็เห็นถ้าเรามาสังเกตดูเนี่ยค่ะพฤติกรรมของนักลงทุนเริ่มเปลี่ยนไปนะคะเพราะว่าอย่างการที่เมื่อก่อนเนี่ยนักลงทุนซื้อทองคำเองเราก็ถือยาวๆเมื่อก่อนเราจะเห็นได้บ่อยแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยค่ะก็คือเริ่มมีลักษณะของการเข้ามาลงทุนทำกำไรระยะสั้นจะเห็นได้ว่ากองทุนมีการซื้อขายเข้าออกบ่อยตรงนี้ค่ะน่าจะส่งผลกับการขึ้นลงของราคาทองคำมากกว่าค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
อ่า
ค่ะดิฉันเข้าใจว่าคุณอธิคมเองก็อยากทำการบ้านเนาะคือเวลาเจ้าไหนมีขยับตัวมีขึ้นอินเดียมีขึ้นภาษีอะไรแบบนี้คุณจิติมาเนาะ
เออมันเหมือนกับจับสัญญาณไงจะได้มาดู
อ่า อ่า
ค่ะ
ในเรื่องการลงทุนแต่ว่าก็ค่อนข้างจับยากเหมือนกันเนาะใช่ไหมคุณมนทองต้องยอมรับเพราะเป็นเรื่องของความเคลื่อนไหวของราคาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะคือมันมองว่าตอนนี้คือในถ้าเป็นการลงทุนระยะสั้นเองอะค่ะอาจจะต้องอาศัยอย่างอย่างถ้าเป็นถ้าเป็นข่าวทั่วไปข่าวพื้นฐานเนี่ยมันจะช่วยตัวราคาทองคำในแง่ของระยะยาวแต่ว่าถ้าจะเข้ามาลงทุนในระยะสั้นๆอาจจะต้องอาศัยข่าวทางเทคนิคเป็นตัวประกอบเพราะว่าอย่างอย่างอาทิเช่นล่าสุดที่อินเดียเองมีการเพิ่มภาษีการนำเข้าทองคำนะคะจาก สี่เปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาเป็น หกเปอร์เซ็นต์ ถามว่ามีผลไหมก็ก็มีผลเหมือนกันนะคะก็คือทำให้อินเดียเองที่เป็นประเทศที่ซื้อทองใหญ่ที่สุดอันดับหนึ่งของของโลกเนี่ยค่ะลดปริมาณการซื้อขายลงแต่ว่าแต่ถ้าถ้าเรามาดูในแง่ของฝั่งฝั่งที่ซื้อทองจริงๆกับฝั่งที่เป็นกองทุนฝั่งกองทุนเองก็ยังมีผลเยอะกว่าค่ะ
ค่ะ อ่า
อ๋อ
ก็ค่อนข้างชัดเจนได้สัญญาณด้วย
มา ค่ะคุณสุภาค่ะวันก่อนคงฟังที่เราพูดนะคุณจิติมาวันก่อนฟังรายการที่ผู้ดำเนินรายการหยิบเรื่องราคาทองมาของหลายๆสำนักไม่ทราบว่าถ้าจะลงทุนในทองให้ปลอดภัยควรจะลดสัดส่วนลงภายในสิ้นปีนี้ใช่หรือไม่
อืม
เดี๋ยวเล่าให้คุณมวลฟังก่อนวันนั้นที่ฉันกับคุณจิติมาก็เอาโพลหลายๆสำนักมาซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมองว่าปี สองพันสิบสาม ก็ยังพอจะทำกำไรนะคุณจิติมานะ
ใช่
แต่พอก้าวเข้าสู่ปี
ถัดไปอ่ะ
สองพันสิบสี่ เนี่ย ราคาทองดูเหมือนเฉลี่ยจะลดลง
มีการปรับเป้าลงเยอะหลายสำนักอะไรอย่างนี้
อ่า ใช่เนี่ยค่ะคุณสุภาคงฟังอยู่คืออย่างนี้ยังไงดีคะจะลงทุนทองให้ปลอดภัยควรจะลดสัดส่วนลงไหม
ค่ะ
ค่ะ คือมันมองว่าแล้วแต่ว่าว่าดูจากสำนักไหนด้วยนะคะ เพราะว่าโดยโดยรวมเนี่ยถ้าถ้าแต่คือที่หลายๆสำนักเองเริ่มให้สัดส่วนลดลงในปีหน้า คือมันมองว่าอาจจะเป็นในเรื่องของนโยบายอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐด้วยที่มีแนวโน้มที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ เลยทำให้คือเหมือนกับทำให้เป็นไปได้ว่าอาจจะมีนักลงทุนยกย้ายการลงทุนจากทองคำไปลงไปลงในตัว ยู เอส บ้าง หรือไปลงใน asset ตัวอื่นบ้างนะคะ ก็เลยเป็นไปได้ว่าหลังปีหน้าราคาทองคำอาจจะมีการปรับตัวลดลง เพราะว่าเศรษฐกิจโลกน่าจะได้เห็นโอกาสของการฟื้นตัวนะคะ แต่ว่าอย่างอย่างในแง่ของปีนี้เองล่าสุดเองนะคะ ก็มีนักวิเคราะห์บริษัทวิเคราะห์ทองคำรายใหญ่ก็คือ จี เอฟ เอ็ม เอส นะคะ ก็คือเป็นสถาบันที่ทำหน้าที่วิเคราะห์อย่างเดียวเลย ซึ่งมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านทองคำค่อนข้างมากนะคะ แล้วก็ที่นี่เองเนี่ยถ้าเราดูย้อนหลังหลายๆปีเอ่อ เวลาที่คาดการณ์ราคาทองออกมาก็ค่อนข้างจะค่อนข้างจะตรงทีเดียวนะคะ โดยที่เขามองว่าในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยราคาทองคำน่าจะอยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญ อันนี้คือเฉลี่ยนะคะ ส่วนครึ่งปีหลังเนี่ย คาดว่าน่าจะอยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็คือที่เขาคาดการไว้ในในของปีนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยคือปีนี้เองเนี่ยโดยรวมคือมันก็เราก็ยังมอง YLG เองเราก็ยังมองค่อนข้างบวกสำหรับราคาทองคำแต่ถามว่าบวกเหมือนขึ้นเยอะๆมากไหมเหมือนในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาคืออาจจะไม่มากนักนะคะ ดังนั้นเองสัดส่วนอย่างที่คุณสุภาถามก็คือมันว่ามันก็ถูกต้องที่ทุกๆปีเนี่ยอาจจะต้องมีการมาปรับสัดส่วนในการถือทองคำอย่างที่อาจจะเคยถือไว้เยอะ สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีการลดลงมาเหลือประมาณสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ก็สามารถทำได้ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ เดี๋ยวสิ้นปีมาดูอีกทีนะคุณจิติมาเนาะ
ใช่ซึ่ง
ช่วงปลายๆมาดูอีกทีว่าเอ๊ะจะเขาปรับ แนวโน้มตัวเลขเฉลี่ยกันไหมหรืออะไรยังไงมาที่คุณสมภพค่ะ
อ่า
บอกว่าผมสังเกตว่าปีที่ผ่านมา คนบอกว่าลงทุนในทองคำได้ผลตอบแทนน้อยและไม่ค่อยน่าพอใจแต่ผมก็ยังพอได้กำไรในอัตราที่ดีนะครับผมเล่นเข้าออกเป็นรอบๆไปปีนี้กลยุทธ์แบบนี้น่าจะยังไปได้หรือเปล่า
ค่ะก็ปีนี้ค่ะต้องใช้กลยุทธ์แบบที่คุณสมภพทำอยู่เลยนะคะก็คือว่าเป็นการซื้อขายในระยะสั้นเพราะว่าอย่างถ้าดูต้นปีจนถึงปัจจุบันเนี่ยค่ะคือว่าราคาทองคำเองถ้าเป็นราคาทองต่างประเทศเนี่ยถือว่าอยู่เท่าตัวเลยก็คือเปิดปีเท่าไหร่ตอนนี้ก็ก็อยู่ประมาณเดิมแต่ว่าถ้าซื้อปุ๊บแล้วก็ถือยาวจนถึงตอนนี้ถ้าเป็นราคาทองต่างประเทศอาจจะไม่กำไรแต่ว่าถ้าเกิดว่าซื้อเป็นราคาเงินบาทในบ้านเราเนี่ยอาจจะขาดทุน นิดนึงด้วยซ้ำเพราะว่าโดนในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนแต่ว่าถ้าเรามาดูในช่วงความเหวี่ยงในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่าเงินบาทแข็งค่า
ราคาทองคำเหวี่ยงไปแล้วประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นการเทียบให้ดูได้ว่าในช่วงที่ผ่านมาคือถ้าเราลงทุนแบบเป็นกลยุทธ์ของการซื้อแล้วเราถือยาวๆเนี่ยอาจจะไม่เหมาะแล้ว
อืม
การลงทุนของทองคำในช่วงหลังตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้เนี่ยคือมันมองว่า น่าจะเป็นการทำกำไรระยะสั้นซื้อขายตามรอบเพราะว่า สามารถทำกำไรตามรอบของของราคาทองคำได้ความเหวี่ยงของเขาเนี่ยก็มีตั้งแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่จังหวะก็คือแล้วก็ลองนักลงทุนลองคำนวณดูว่าอาจจะแบ่งเงินออกมาเป็นเป็นส่วนหนึ่งก็ได้ค่ะแล้วก็มาซื้อขายทำกำไรตามกรอบไปค่ะ
ค่ะ
อืม
อ่าก็ต้องที่เราคุยกันตลอดเนาะปรับกลยุทธ์ใช่ไหมคะเป็นช่วงสั้นๆจับจังหวะการลงทุนมากขึ้นกว่าถือยาว
อ่ะ ใช่ ค่ะ
ค่ะ
ใช่ก็ดูอย่างคุณสมภพนะก็ยังทำกำไรได้อะคือถ้าคนเขาสนุกกับการเข้าเข้าออก
ใช่ ค่ะ
อ่าก็ว่ากันไป ค่ะ
อ่ะ
ครบถ้วนคุณจิติมาวันนี้
ค่ะครบถ้วนทีนี้เนี่ยนิดนึงแล้วกันเข้ากับบรรยากาศนะเวลาตรุษจีนใช่ไหมตรุษจีนคุณกาญจนาคึกคักแต่ว่าเอ๊ะแต่ดูปีนี้ดูเหมือนจะไม่ค่อยคึกคัก็เท่าไหร่
เอาจริงเหรอ ฮะ อืม แข งๆไหมคุณมน
ใช่แปลงๆเป็นไงบ้างคะคุณมนถ้าหลายๆคนคิดว่าเฮ้ยตรุษจีนปีนี้ทองจะขึ้นความจริงมันน่าจะเป็นอย่างนั้นไหม
ค่ะ
คือมนว่าไม่ค่ะเพราะว่าตัวราคาทองคำเองอย่างปีปีที่แล้วเนี่ยที่ขึ้นเพราะมันมีสถานการณ์ของในเรื่องตะวันออกกลาง
ค่ะ
ราคาน้ำมันเลยพุ่งกระฉูดในช่วงปีที่แล้วราคาทองคำเองเลยปรับตัวขึ้นด้วยนะคะแต่ปีนี้เนี่ยคือเรามองว่าคือแรงซื้อมีไหมมีอยู่แต่ว่าตอนนี้กลุ่มใหญ่ๆกลายเป็นกองทุนมากกว่าที่ผลักทำให้ราคาทองคำขึ้นลงค่อนข้างมาก
อืม
ดังนั้นเนี่ยมันแนะนำว่าในในช่วงประมาณกุมภาเนี่ยค่ะคือถ้าราคาทองคำเองมีการขึ้นไปทดสอบใกล้ๆแนว สองหมื่นสี่พัน หรือว่าประมาณสักใกล้ๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญยังแนะนำให้ขายทำกำไรออกมาก่อนเพราะเราเชื่อว่าในระยะสั้นๆน่าจะยังได้เห็นการปรับตัวลดลงของราคาทองคำค่ะ
ค่ะ
อืม
อ่าในช่วงสั้นนี้ใช่ไหมก็ได้เห็นภาพรวมนะวันนี้หลายคำถามด้วยขอบพระคุณมากนะคะคุณมนต์ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณมน
ขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณมนทิพานววัฒนทรัพย์นะคะจาก